จังหวัดสุโขทัยนะคะก็ได้มีการอนุมัติสถานที่กักกันอีก 64 แห่งด้วยกันเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากไวรัสโควิด -19 ค่ะ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุโขทัยได้มีการ video conference ไปยังคณะกรรมการโรคติดต่อ 9 อำเภอค่ะให้มีการพิจารณามาตรการเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคไวรัสโควิด -19 จังหวัดสุโขทัยฉบับที่ 40 โดยมีมาตรการที่สำคัญนั่นก็คือการเดินทางเข้าออกจังหวัดสุโขทัยโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะท่านวิรุณพรรณเทวีนะคะท่านก็ขอความร่วมมือกับประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวด 10 จังหวัด แล้วก็รวมถึงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยถ้าจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยให้ทุกคนนั้นแจ้งต่อเจ้าหน้าที่กลุ่มงานควบคุมโรคสำนักงานสาธารณสุขสุโขทัยล่วงหน้าก่อนนะคะก่อนที่จะเดินทางเข้ามาอย่างจังหวัดสุโขทัยเมื่อมาถึงก็ให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่จากนั้นก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสุโขทัยทันทีหากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 061-869-8161 และอีกหมายเลขหนึ่งค่ะ 055-613-559 นะคะส่วนแนวทางในการปิดสถานศึกษากรณีพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถานศึกษานะคะหากพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ต้องให้ปิดสถานศึกษาทันที 5 วันเพื่อทำความสะอาดจากนั้นก็มีทีมสอบสวนลงไปนะคะเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์และก็ความเสี่ยงของการระบาดของโรคหากยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมก็สามารถปิดสถานศึกษาเพิ่มเติมได้อีก 1-14 วันด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมได้อนุมัติสถานที่กักกันในจังหวัดสุโขทัยทั้ง 9 อำเภอ 64 แห่งเพื่อรองรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงที่ไม่สามารถกักกันตัวเองได้ที่บ้านค่ะและตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นนะคะในจังหวัดสุโขทัยให้เข้มงวดมากขึ้นค่ะ